สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาชวนถักผ้าคลุมผม หรือว่าผ้ามัดผม หรือจะใช้เป็นผ้าพันคอก็ได้นะคะ สวยๆ เก๋ๆค่ะ ถักง่าย ถักลายเดิมซ้ำๆขึ้นไปจนได้ความยาวที่เราต้องการเลยนะคะ เราจะเริ่มถักจากมุมฝั่งนี้นะคะ ถักขึ้นไปซ้ำๆทุกแถวจนได้ความยาวขึ้นไปเป็นแบบนี้เลยนะคะ ลายนี้สามารถถักเป็นผ้าคลุมไหล่ได้เลยนะคะ แค่ถักขึ้นไปให้ได้ความยาวที่เราต้องการนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง อุปกรณ์ที่ใช้วันนี้นะคะ เราจะใช้ด้ายถักนะคะ เส้น 16 ถักเส้นคู่นะคะ วันนี้เป็นด้ายเรย่อนแบบตีเกลียวนะคะ เข็ม crochet หัวทองเบอร์ 3/0 นะคะ แล้วก็กรรไกรค่ะ เพื่อนๆสามารถใช้ไหมชนิดอื่นแทนได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเส้น 18 เส้น 20 หรือว่าไหมพรมก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เราจะคล้องห่วงเพื่อขึ้นโซ่นะคะ เสร็จแล้วเราขึ้นโซ่ 4 ค่ะ พอขึ้นโซ่เสร็จแล้วนะคะ เราจะถัก F นะคะ ลงไปในหลักโซ่หลักที่ 1 นะคะ 3F นะคะ หรือ F 3 ครั้ง ถัก F หรือพอ 1 คอนะคะ 3 ครั้งลงหลักโซ่หลักที่ 1 นะคะ ตอนนี้เรามีหลักโซ่นะคะ 1 หลัก แล้วก็ F อีก 3 หลักนะคะ ถักโซ่ 2 ครั้งค่ะ เพื่อกั้นเป็นกึ่งกลางนะคะ เสร็จแล้วเราจะถัก F นะคะ ลงหลักโซ่หลักที่ 1 เหมือนเดิมนะคะ อีก 4 ครั้งค่ะ จบแถวที่ 1 นะคะ เดี๋ยวเราดึงตรงนี้ให้แน่นก่อนเนาะ เดี๋ยวมันจะหลุด ก็จะได้แบบนี้นะคะ ชัดไหมเอ่ย ต่อไปเราขึ้นโซ่3นะคะ ขึ้นต้นแถวที่2 พลิกกลับค่ะ เสร็จแล้วเราจะถัก 2F ลงหลักเดียวกับหลักโซ่3ที่เราขึ้นไว้เลยนะคะ ต้นแถวของทุกแถวเราจะขึ้นโซ่3แล้วก็ 2F ลงหลักแรกทุกแถวเลยนะคะ ก็จะได้แบบนี้เนาะ เสร็จแล้วเราถักไปอีก 3F นะคะ หรือถัก F ไปอีก3หลักก็คือ 1 2 แล้วก็3นะคะ ต่อไปในช่องโซ่2ตรงนี้นะคะ เราจะถัก 1F โซ่2 แล้วก็ 1F ค่ะ เสร็จแล้วเราจะถัก F นะคะ ไปอีก3หลัก 1 2 แล้วก็3นะคะ ต่อไปหลักสุดท้ายนะคะ ก็คือหลักโซ่3ที่เราขึ้นไว้นะคะ เราจะถัก 3F ลงบนหลักโซ่หลักที่3 แบบนี้เลยนะคะ หลักสุดท้ายของแถวเราจะถัก 3F ทุกแถวเลยนะคะ เพื่อให้ชิ้นงานของเราเป็นสามเหลี่ยมขยายขึ้นไปเนาะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แถวที่2 ต่อไปเราขึ้นแถวที่3นะคะ โซ่3เป็นหลักแรกค่ะ เสร็จแล้วพลิกกลับ แถวที่3เราจะถัก 2F นะคะ ลงหลักเดิมกับหลักโซ่3ก่อนนะคะ ต้นแถวเราจะถักแบบนี้ทุกแถวเลยเนาะ เสร็จแล้วถักไปอีก 1F นะคะ หรือถัก F ไป1หลัก โซ่1ค่ะ ข้าม1หลักนะคะ ถัก F ลงหลักถัดไป โซ่1 ข้าม1หลัก ถัก F ลงหลักถัดไป โซ่1ค่ะ ข้าม1หลักนะคะ แล้วเราก็จะถัก 1F โซ่2 แล้วก็ 1F ลงในหลักโซ่2ตรงนี้เลยนะคะ โซ่1ค่ะ ข้าม1หลักนะคะ ถัก F ลงหลักถัดไป โซ่1ข้าม1หลักถัก F ลงหลักถัดไป โซ่1ข้าม1หลักนะคะ ถัก F ลงหลักถัดไป ก็จะได้แบบนี้นะคะ เราเหลือ1หลักสุดท้ายคือหลักโซ่3ที่เราขึ้นไว้นะคะ เราก็จะถัก 3F เหมือนเดิมค่ะตอนนี้จบแถวที่3แล้วนะคะ ต่อไปเราขึ้นแถวที่4นะคะ โซ่1เป็นหลักแรก แล้วก็พลิกกลับนะคะ แพทเทิร์นของชิ้นงานตัวนี้ก็คือเราจะถักซ้ำแถวที่3กับแถวที่4นะคะ ไปจนได้ความยาวที่เราต้องการเลยนะคะ แถวที่4หรือแถวเลขคู่นะคะ เราจะขึ้นโซ่1ก่อน พลิกกลับ เราจะถัก 3x นะคะ ถ้าโซ่1เราจะไม่นับเป็น1หลักเนาะถัก 3x ลงหลักที่1เลยนะคะ แบบนี้เนาะ เสร็จแล้วโซ่1ค่ะ ข้าม1หลัก ถัก x ลงหลักถัดไป x หรือคอทอนะคะ โซ่1ข้าม1หลัก ถัก x ลงช่องเลยนะคะ โซ่1ข้าม1หลัก ถัก x ลงในช่อง โซ่1ข้าม1หลัก ถัก x ลงในช่อง แบบนี้นะคะ โซ่1ข้าม1หลักนะคะ ถัก x ลงในช่อง เสร็จแล้วก็โซ่2ถัก x ลงในช่องเหมือนเดิม โซ่1ข้าม1หลัก ถัก x ลงในช่อง โซ่1ข้าม1หลัก ถัก x ลงในช่อง โซ่1ข้าม1หลัก ถัก x ลงในช่อง โซ่1ข้าม1หลักนะคะ ถัก x ลงหลักถัดไป โซ่1ข้าม1หลักตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นหลักโซ่3ที่เราขึ้นไว้นะคะ เราก็ถัก 3x ค่ะ แถวที่เราถัก x เราก็จะถักเป็น 3x แถวที่เราถัก f เราก็จะถักเป็น 3f นะคะ จบแถวที่4หรือแถวเลขคู่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ต่อไปขึ้นแถวที่5แถวเลขคี่โซ่3นะคะ แล้วก็พลิกกลับค่ะ เสร็จแล้วเราจะถัก 2F นะคะ ลงหลักเดิมกับหลักโซ่ หรือเราจะถักเหมือนแถวที่ 3 ที่เราถักมาเลยนะคะ แบบนี้นะคะ ถัก F ลงหลักถัดไปอีก 1 หลักนะคะ โซ่ 1 ค่ะ ข้าม 1 หลักนะคะ ถัก F หลัก F ที่เราจะถักก็คือจะตรงกับหลักโซ่ 1 ที่เราถักไว้ของแถวที่ 4 เลยนะคะ ช่วงลายจะอยู่สับหว่างกันพอดีนะคะ โซ่ 1 ข้าม 1 หลักก็คือหลัก x ตรงนี้เนาะ แล้วก็ถักลงตรงช่องโซ่ 1 ตรงนี้เลย โซ่ 1 ข้าม 1 หลัก ถัก F โซ่ 1 ข้าม 1 หลักตรงนี้นะคะ ถัก F โซ่ 1 ข้าม 1 หลัก ถัก F โซ่ 1 ข้าม 1 หลักตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นช่องโซ่ 2 เนาะ ก็ถัก 1F โซ่ 2 แล้วก็ 1F นะคะ ลงในช่องตรงกลางเลยเนาะ แบบนี้นะคะ โซ่ 1 ข้าม 1 หลัก ถัก 1F โซ่ 1 ข้าม 1 หลัก ถัก 1F โซ่ 1 ข้าม 1 หลัก ถัก 1F ช่องที่เราจะถักคือช่องโซ่ 1 ของแถวด้านล่างเลยนะคะ พอเราถักตรงนี้นะคะ เราจะเหลืออยู่ 3 หลักของ 3x ที่เราถักไว้ของแถวที่ 4 เมื่อกี้เนาะ เราก็โซ่ 1 ก่อนนะคะ ข้าม 1 หลัก ถัก F เหลือหลักสุดท้ายนะคะ เราก็ถัก 3F จบแถวที่ 5 นะคะ ชิ้นงานเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปเราขึ้นแถวที่ 6 นะคะ หรือแถวเลขคู่ โซ่ 1 เป็นหลักแรกนะคะ แล้วก็พลิกกลับ เสร็จแล้วเราถัก 3x นะคะ หรือคอทอ 3 ครั้งลงหลักที่ 1 นะคะ โซ่1นะคะ ข้าม1หลักถัก x โซ่1ข้าม1หลักถัก x ลงช่องโซ่ โซ่1ข้าม1หลักถัก x ลงช่องโซ่ โซ่1ข้าม1หลักนะคะ ถักแบบนี้จนไปถึงตรงจุดกึ่งกลางที่เราถักโซ่2ไว้เลยนะคะ พอเราถักมาถึงกึ่งกลางตรงนี้นะคะ ถ้าแถวที่เราถัก x เราก็จะถัก 1x โซ่2 แล้วก็ 1x นะคะ ถ้าแถวเลข 1 2 3 ถ้าแถวเลขคี่ที่เราถัก f เราก็จะถัก 1f โซ่2 แล้วก็ 1f นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะถักโซ่1กั้นทุกครั้งเลยนะคะ แล้วก็ข้าม1หลัก ตรงนี้นะคะ ข้าม1หลักเนาะ ข้ามหลักตรงนี้ แล้วก็ถัก x ลงหลักถัดไป ตอนนี้เหลือ2หลักสุดท้ายก็คือหลักนี้ แล้วก็หลักโซ่เนาะ โซ่1ก่อนนะคะ ข้าม1หลักแล้วก็ถัก 3x ลงหลักโซ่ จบแถวที่6นะคะ ชิ้นงานก็จะเป็นแบบนี้ ต่อไปขึ้นแถวที่7หรือแถวเลขคี่ โซ่3เป็นหลักแรกแล้วก็พลิกกลับนะคะ แถวที่7เราก็จะถักเหมือนแถวที่3ตรงนี้เลยนะคะ ถัก 2F ลงหลักโซ่เลย หลักเดิมกับหลักโซ่ เสร็จแล้วถักอีก 1F นะคะ ลงหลักถัดไป ตรงนี้เราจะมีอยู่4หลักนะคะ โซ่1กั้นนะคะ ข้าม1หลัก แล้วก็ถัก F ลงหลักโซ่ โซ่1เลยนะคะ ที่เราทำไว้ของแถวด้านล่าง โซ่1ข้าม1หลัก ถักลงตรงหลักโซ่เลยนะคะ โซ่1ข้าม1หลักนะคะ ถัก F ถักแบบนี้ไปจนถึงจุดกึ่งกลางของแถว หรือจุดที่เป็นโซ่2นะคะ พอถักมาถึงจุดกึ่งกลางนะคะ โซ่1นะคะ ข้ามหลัก x ตรงนี้ เสร็จแล้วเราถัก 1F โซ่2 แล้วก็ 1F ค่ะ แบบนี้นะคะ ตรงจุดกึ่งกลาง ช่องกึ่งกลางตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น 1F โซ่2 แล้วก็ 1F นะคะ 1F โซ่2 1F พอแถวเลขคู่ก็จะเป็น 1x โซ่2 1x ตรงนี้ก็ 1F โซ่2 1F 1x โซ่2 1x ก็จะสลับกันไปแบบนี้ทุกแถวเลยนะคะ เสร็จแล้วก็จะมีโซ่1กั้นทุกหลักเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ข้าม1หลัก แถวที่เราถัก F เราก็จะถัก F ทั้งแถว แถวที่ถัก x ก็จะถัก x ทั้งแถวนะคะ หลักสุดท้ายตรงนี้ถัก 3F นะคะ จบแถวที่ 7 แล้วนะคะ ต่อไปเราขึ้นแถวที่ 8 แถวเลขคู่นะคะ โซ่1 พลิกกลับค่ะ แถวที่ 8 เราก็จะถักเหมือนแถวที่ 4 นะคะ ก็คือถัก 3x ลงหลักแรก โซ่1 ข้าม1หลักก่อนนะคะ ถัก x ลงหลักถัดไป โซ่1 ข้าม1หลักก็จะเป็นหลักช่องพอดีเลย เสร็จแล้วก็จะถักโซ่1 ข้าม1หลักแล้วก็ถัก x ลงหลักช่องเลยนะคะ โซ่1นะคะ เสร็จแล้วถัก 1x โซ่2 1x นะคะ ลงหลักช่องโซ่2ตรงนี้เลย เสร็จแล้วก็โซ่1ข้าม1หลักถัก x เหมือนเดิมค่ะ หลักสุดท้ายตรงหลักโซ่ก็ถัก 3x นะคะ จบแถวที่8ขึ้นแถวที่9โซ่3นะคะ แล้วก็พลิกกลับ เสร็จแล้วก็ถัก 2F นะคะ ลงหลักเดิมกับหลักโซ่เหมือนเดิมค่ะ ถัก F ลงหลักถัดไปอีก1หลักนะคะ โซ่1ข้าม1หลักนะคะ ถัก F ลงช่องโซ่1ของแถวด้านล่าง ตอนนี้เราถักอยู่แถวที่9นะคะ แถวที่9เราก็จะถักซ้ำแถวที่3นะคะ พอเราขึ้นแถวที่10เราก็จะถักซ้ำแถวที่4นะคะ เราจะถักวนแถวที่3กับ4แบบนี้ขึ้นไปจนได้ความยาวที่เราต้องการเลยนะคะ แพทเทิร์นของวันนี้มีแค่แถวที่3กับแถวที่4นะคะ ถ้าเพื่อนๆได้ความยาวที่ต้องการแล้วนะคะ แถวที่จบเราก็จะจบด้วยแถว x หรือแถวเลขคู่นะคะ ถักขึ้นไปจนได้ความยาวที่ต้องการเลยนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีค่ะ พอเราถักมาได้ความยาวที่ต้องการแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะถักจบกันเลยนะคะ ชิ้นงานตอนนี้ความยาว จากปลายฝั่งนี้ถึงฝั่งนี้นะคะ ได้ความยาวที่ 32 นิ้วนะคะ แล้วก็ความกว้างตั้งแต่แถวที่1จนถึง แถวสุดท้ายตรงนี้นะคะที่ 12 นิ้วนะคะ เดี๋ยวเราถักจบกันเลยนะคะ มี่จะถักจบตรงแถวเลขคู่เนาะ แถวที่เราถักเป็น x นะคะ ถักต่อไปจนจบแถวนะคะ แล้วเราก็จะเก็บปลายไหมเลยค่ะ หลักสุดท้ายเราก็จะถัก 3x เหมือนเดิมนะคะ หลักถักลงหลักโซ่เลย ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ โซ่1เพื่อล็อกงานนะคะ เสร็จแล้วก็ตัดปลายไหมแล้วก็ใช้เข็มในการซ่อนปลายไหมได้เลย เดี๋ยวเราจะใช้เข็มนะคะ ล็อกปลายไหมด้วยนะคะ เดี๋ยวจะลื่นเนาะ ไหมเรย่อนค่อนข้างลื่นนะคะ เราต้องล็อกปลายไหมด้วย เสร็จแล้วเราก็จะเก็บฝั่งที่เราเริ่มต้นด้วยนะคะ เก็บปลายไหมเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ชิ้นงานที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะเป็น ปลายสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ เราสามารถพับหรือว่าม้วน เป็นผ้าพันคอหรือผ้าโพกผมได้เลยนะคะ แล้วก็ มัดแบบนี้ได้เลยนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ลองทำกันดูนะคะ ติดขัดสงสัยตรงไหนคอมเมนต์เข้ามาคุยสอบถามกันได้ใต้คลิปเลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ